สวัสดีครับกลับมากับผมแล้วนะครับ Elendi นะครับวันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกม Amnesia The Dark Descent นะครับ อ่า Custom Story นะฮะตัวใหม่นะครับผมชื่อว่า The Attic หรือห้องใต้หลังคานั่นเองนะก็ เราจะมาเริ่มเลยดีกว่านะฮะ คืออ่านี่ก็มี continue นะเพราะว่าผม อ่าเข้าไปอัดก่อนหน้านี้ นิดนึงนะฮะแล้วก็ไฟล์ก็ error ก็เลยต้องเล่นใหม่หมดนะฮะ ก็เนื้อเรื่องก็เป็นประมาณว่าไอ้คนเนี้ยเจ้าของที่ว่าอยู่บ้านหลังเนี้ยก็อยู่กับแม่มาตลอดนะฮะไม่มีพ่อพ่อหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะ คือทีนี้อยู่ชั้นสามเนี่ยอยู่ห้องอยู่ชั้นสามมันมีอะไรแปลกๆอยู่เราก็เลยต้องไปดูนะฮะ เราจะไปดูนะฮะ ซึ่งผมก็แค่โน้ตตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเกี่ยวกับเกี่ยวกับความรู้สึก ที่พ่อตัวเองพูดกับตัวเราที่เราเล่นตอนนี้นะคือตัวเอกที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็เล่นถึงตรงนี้แล้วมันก็ตัดไปนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะเราก็จะมาสำรวจแล้วกันโอ้ตะเกียงฮะ ว้าวเรามีตะเกียงให้เราด้วยนะฮะ เอ่อห้องนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีฮะเคลียร์ฮะ หวังว่าคงไม่เจออะไรน่ากลัวนะ sixteen years have passed สิบหกปีที่ผ่านไปแล้ว อ่ากูไม่เคยเจอพ่อกูเลยนะฮะ อ่า ถ้าจำเท่าที่จำความได้เนี่ยเราอยู่กับพ่อตัวเองเมื่อตอนนั้นล่าสุดคือตอนอายุสองขวบ นะฮะ แล้วตอนนี้ไม่ได้เจอมาแล้วสิบหกปีนะครับ แม่เนี่ยเริ่มจะดื่มมากขึ้นเรื่อยๆดื่มคือดื่มเบียร์ดื่มอะไรที่มันแบบของมึนเมาเงี้ยเขาเลยใช้คำว่า drinking นะฮะเขาเรียกว่าใช้ความดื่มมึนเมานะครับ pretty heavily หนักมากนะฮะ เมื่อห้าปีห้าปีที่แล้วเนี่ยดื่มหนักมากเธอเนี่ยหล่อนเนี่ยจะชอบบอกเราว่า <coughs> อ่าพ่อได้เขียนจดหมาย อ่าอะไรเนี่ย เขาเป็นเนี่ยเขาเขาบอกว่าเนี่ยเขียนเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเองว่าตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย อ่า he was called me a line of duty to make a chemical chemical weapon ก็คือสร้างอ่า เขาถูกเรียกไปให้ไปสร้างเนี่ยให้โดนโดนโดนเขาบอกว่าทางการเรียกไปเนี่ยไปสร้างอาวุธชีวภาพให้นะฮะ อ่าแต่ไม่มีใครสามารถสร้างอาวุธนั้นขึ้นมาได้เลย โดยที่ไม่มีความผิดพลาดเหล่านั้น คือคือมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ่อยนะครับจนไม่สามารถสร้าง chemical weapon ได้ อ่าโอเคก็เป็นประมาณนี้นะเราจะสำรวจตรงนี้ต่อนะ ไม่มีอะไรนะ ผมกลัวเจอลุงกะโหลกนะ โอเคตรงนี้มีอ่าเปิดประตูออกได้โอ้ เจอกัน โอเคตรงนี้มีกุญแจ bedroom key กุญแจฮะเราล็อกตัวเองอยู่ข้างในนะโอเคฮะเราจะไปทางไหนดีฮะ ทางนี้ฮะ โอ้ห้องนี้มีของอะไรเยอะแยะเลยนะ โอ้ตรงนี้มีศัตรูแล้วฮะรูปปั้นสีทองฮะ เสียงอะไรวะ โอเคไม่มีอะไรนะ Following trophy award for Elite Jackson for pursuit of inventing เพื่อเป็นเกียรติเพื่อเป็นเกียรติศักดิ์ ในการประดิษฐ์ว่าประดิษฐ์เนี่ยลาดานัมนะฮะ A Carry of Shilling of Lily Bar to Alice E. Jackson his wife Lily R. Jackson นะครับ ก็คือนี่นี่ก็คือถ้วยรางวัลนะฮะ ศัตรูผมนะ จากการดอกไม้แค่นี้ไปต่อได้ฮะ ฟักครับเปิดไม่ได้ฮะ เราก็จะไปสำรวจที่อื่นก่อนนะครับว่าอาจจะมีอะไรให้เรานะฮะเรามาข้างล่างดีกว่าเสียงมันดังมาจากชั้นสามนะฮะแต่ผมจะไม่ไปดูนะผมจะดูชั้น ถือว่าแล้วมันต้องล็อก <laughs> ไม่น่าไม่น่าโอเคทางนี้ เอาประตูนี้ก็ได้ เปิดไม่ได้สักประตูเลย ถือว่ามึงยังไงก็ให้กูไปชั้นสามก็ได้ใช่ไหมยังไงก็ได้ใช่ไหมเนี่ยยังไงให้กูไปได้ ไปให้ได้ใช่ไหมเนี่ยพูดผิดนะลิ้นพันกันมากฮะช่วงนี้บ้านะ เพียงเรามีของแถวนี้ เอ่อมีกุญแจมานะครับเราได้กุญแจมาหนึ่งดอกนะ น่าจะเป็นประตูนี้หน่อยมั้ง น่านะกุญแจเขียนว่าอะไรอ๋อ stairwell โอเคเราจะไป stairwell นะฮะไม่รู้จะเจออะไรน่ากลัวหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่อยากเจอนะ รอยเท้าจ๋าสวัสดีจ้ะ เสียงแม่ง เสียงเปียโน <laughs> โอ้ตรงนี้มีน้ำมันนะมีโน้ตนะ It's come here to my attention that a great leap forward in the technology นี่ก็เป็นการอ่าพรรณนาถึง เดี๋ยวเราอ่านก่อนนะ เกี่ยวกับการพรรณนาถึงการทดลองเกี่ยวกับพวกตัวยาอะไรอย่างนี้นะฮะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างสรรพคุณของมันเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เลยตั้งชื่อเซรั่มเนี้ยที่ว่ามันสามารถรักษาคนได้เนี่ยชื่อว่าลาดานัมนี่ไงครับลาดานัม ให้ likely change ใช่ไหม forนี้ you continue document my finding ก็คือทำการวิจัยต่อไปนะฮะเพราะว่ายานี้ คือมันประสบผลสำเร็จในระในระดับหนึ่งนะเลยการทำการพัฒนาต่อไปนะครับจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ ตัวไปฮะบอกว่า ห้องผู้ช่วย ห้องนี้ใช่ปะ เคลียร์ฮะเคลียร์เคลียร์ไม่มีอะไรน่ากลัวฮะโอ้ตรงนี้มีโน้ตฮะ Assistant Diary อ่า is it a big day editing มี test ให้เราช่วยนะฮะ Elite บอกให้เราช่วยเนี่ย ในในเขาเรียกเซรั่มรุ่นแรกนั่นเองนะฮะเขาบอกว่า story story stable ก็คือตอนนี้ไอไอยาตัวเนี้ยที่เขาทำอยู่เนี่ยคือมันเสถียรมากหรือ stable นั่นเองนะฮะ You should know how me I'm very excited to see it work คือตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นการเขาเรียกว่ายาเนี่ยฤทธิ์ของยาตัวเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับ But also scared what I'm going to tell it it must must be injured แต่ว่าที่จะทำไอ้เนี่ยคือจะจะทำให้เซรั่มตัวเนี้ยคือมันต้อง เขาเรียกว่าต้องทำทำอะไรให้ตัวเองมีแผลอะไรเงี้ยให้ตัวเองบาดเจ็บนะฮะคือคนนั้นต้องบาดเจ็บประมาณนั้น So we plan to take a knife and cut a small gash in my arm ก็คือผ่าแขนตัวเองออกนะฮะ มันจะเจ็บแน่นอนแต่ว่าก็กังวลอยู่แต่ว่า <coughs> เอ่อกูก็ไว้ใจคนที่ชื่ออลิสนะเอลิสเอลิสนะเอลิส นี่ก็อ่านเถอะ He had been working on this for about six months day and night นะฮะทำงานทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะทำงานได้นะฮะน่าจะใช้ได้ตัวยาตัวนี้ก็คือไว้ใจนั่นเองนะฮะแล้วมาเปิดลิ้นชักตัวนี้ดูดีกว่านะ ไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอะไรน่ากลัวนะ Oh God it has been five hours I can't feel anything in my body Alice call me to เรียกไปตัดแขนนะฮะ amputate นี่แปลว่าตัดแขนทิ้งนะ Body become infected ติดเชื้อแขนติดเชื้อแล้วก็เสียเลือดมากนะฮะ โอ้โห คือไอ้คนนี้น่าจะตายแล้วมั้งครับคิดว่านะเพราะว่า
สวัสดี Elendi
เออแล้วลุงกระโหลกอยู่นี่ได้ไง
อ้าว ทำไมถึงโยนยุงแบบนี้ล่ะ Elendi อ๋อ เราเรื่องต่อก่อนแล้วค่อยคุยกันอ๋อ
ก็คือว่าไอเนี้ยไอคนนี้ตายแล้วนะครับที่ขี้เขียนเมื่อกี้อย่างน้อยคือก็คือกูได้เสียสละเพื่อ อ่าเพื่อการวิจัยครั้งนี้นั่นเองนะ
เหรอ ลุงไม่รู้มาก่อนเลยนะ Elendi เออไม่นะ ประตูผ่านด้านนี้นะ เออเซ็งจังเลยไปเถอะ Elendi ไว้เจอกัน
ได้เลยลุง <laughs> ต้องหาอะไรคุยนะกันกันกลัวไว้ก่อนนะครับผมผมก็กลัวผี รอโหลดก่อนนะครับผมมันจะนานหรือเปล่า อ่านมาแล้วฮะ ทางมีทางแยกเยอะแยะเลยนะครับ ฮัลโหลมีใครอยู่ข้างในไหม ไม่มีนะเงียบมากน้ำมัน อือยังไม่เคยใช้เลยนะครับตอนนี้ยังยังไม่ใช้อะไรเลยนะเยี่ยมมาก ตรงนี้มีอ่า เขาเรียกว่าเทียนนะ มีคนถามนะครับว่า tinderbox ทำอะไรได้นะฮะว่าจุดไฟได้นี่แหละครับ เนี่ยฮะตรงนี้ก็จุดได้ว่าแต่มีสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นนะสามารถจุดได้หมดนะ ผลสรรพคุณของมันคือให้แสงสว่างกับพื้นที่นะคือเราไม่ต้องใช้ตะเกียงก็ได้นั่นเองนะครับ ปักก็ตกใจหมดเก้าอี้ จัดการ โน้ต The following recipe for the dam ตัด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 นี่คือบอกว่า บอกว่าหลักการทำนะแล้วก็บอก description of medicine ก็คือสรรพคุณของ ของยาตัวนี้นะฮะ อ่าแล้วก็บอกส่วนผสมนะครับประมาณนั้น ก็พออ่านเอาเองนะฮะเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะฮะ โอเคเราจะสำรวจต่อนะครับว่าจะมีอะไรน่ากลัวหรือเปล่านะ โอ้ห้องลานกว้างมากนะแต่คงไม่มีอะไรน่ากลัวมั้งเราไปสำรวจกันดีกว่านะ โอ้ตรงนี้มีกระถางต้นไม้ เกลียดเป็นพิเศษเลยนะฮะไม่ค่อยชอบเลย มาให้ทำไมก็ไม่รู้นะโอ้ tinderbox โอ้โหเราเดินมาสำรวจในที่โล่งแจ้งโล่งแจ้งแบบนี้ให้เราแค่ tinderbox นะฮะ โคตรหยามเลยอะ หยามเกียรติมากเลย โอเคเราจะสำรวจต่อนะครับผมว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่า โอ้ห้องนี้สวยงามมากนะ เรามาสำรวจกันดีกว่าว่าจะมีกาม นี่ผมไม่ได้แค้นอะไรมานะโยนเฉยๆ เก้าอี้เก้าอี้ช่วยผมหลายทีอยู่นะครับ ผมก็ตั้งชื่ออะไรดีนะ โอเคตรงนี้มีอ่า the box นะ โอเคครับผมจะขึ้นไปข้างบนโอ้ดูนี่สิครับ เปียโนยาวมากนะ มึงจะเล่นยังไงครับเนี่ย นั่งกันสองคนก็น่าจะ make sense อยู่นะโอเคน่าจะขึ้นไปข้างบนนะ กูจะเจออะไรเปล่าค่อยๆไปนะไม่ค่อยไว้ใจกับสถานที่นี้เท่าไหร่ ดูเข้าไปฮะ ฮัลโหล โอ้โหแม่งเลยมืดอย่างนี้ ค่อยเข้าไปฮะแต่เกมนี้ใช้งานแล้วเกมนี้ ปล่อยกูไปนั่นไงกูว่าแล้วแม่งล็อกประตูอีก สัตว์แล้วกูจะออกไปไงเนี่ย โอเคโอเคใจดีสู้เสือ นิ่งตู้เสื้อผ้า โอ้ ไม่กว่า ตกใจหมด โอเคไม่มีอะไรน่ากลัวนะที่นี่นะโอเคฮะเราจะถือนี่ไปด้วย เอาไปป้องกันตัวนะ self defense นะ โอเคตรงนี้มีมีศัตรูแล้วฮะแทงมันนะ ถ้าใครดู channel Dollfiiz แต่ก่อนก็น่าจะรู้นะว่าทำไมเป็นศัตรูผม โอเคห้องนี้ ฮัลโหล โอ้ทำไมเจ้านอนสวยอย่างนี้โอ้โอ้ Elendi อ๋อโอ้ฉันสิอ๋อฉัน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 คันหู หูพองแล้วเป็นตอยอย่างนั้น ไม่ไงพูดก็พูดคนเดียวนะเป็นอย่างนี้นะครับเล่นเกมอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้แหละโอเคผมจะเข้าไปข้างในเย้ยอย่าอย่าเพิ่งปิดเปิดประตู โอ้ยพร้อมนะ ค่อยเข้าไปนะ โอเคตรงนี้โอ้ตรงนั้นมีหัวคนนะ โอ้ อะไรวะ เออศพ ศพบ้านพ่อมึงนอนมึงยืนแข็งงี้เหรอ โอเคฮะจะเอาโอ้ลาลาลาดาดัม ลาดานัม perfect people are coming into my shop after seeing the filler ผลการทดลอง I have put around town this is working really nicely ทุกอย่างไปได้ราบรื่นมากนะฮะทุกอย่างการทดลองอะไรก็ช่างเนี่ยตามก็ตามแต่เนี่ยหรือว่ากำลังไปได้อย่างราบรื่นเลยนะฮะ เอ่อ เอส เจ เอฟ keep coming ไอ้ทุกคนที่มาเนี่ยกูสามารถเอาเลือดของพวกมันเนี่ยไปทำยาต่อได้ โอ้โหโหดร้ายมากนะฮะ แต่อย่างน้อยพวกนี้ก็ยังตายในในชื่อของการทดลอง โอ้ยนี่แม่งโรคจิตว่ะ <laughs> กูจะเป็นกูจะต้องมีชื่อเสียงแน่ๆโอเค พูดมากเลยกลับเข้าสู่การทำงานเถอะ มึงโรคจิตแล้วนะ <laughs> เข้าขาโรคจิตแล้วเนี่ยมึงฆ่าคนเพื่อเอาเลือดคนมาทำยาเนี่ยนะ ค่อยๆไปนะ <coughs> โอเคผมจะออกไปทางนี้นะ อือหือเยื่อน้ำลายแตกสิ แล้วใครมาผลักประตูใส่กูเนี่ย โอ้ อย่าจุดไฟให้กูสิครับกลัวแล้ว โอเคฮะ พร้อมฮะ โอ้ยกูลุกสัตว์ โหลดแล้วฮะ โอ้ยเสียงแหบเลยฮะตกใจ โอ้ยตูสวย ตูสวย โอเคฮะ The note is written in blood. Note อ่าต้อง ต้องทำเสียงหน่อย
โน้ตตัวนี้เขียนโดยเลือด มึงไม่น่ามาที่นี่เลยเดี๋ยวเลิก
โอเคฮะไม้กวาดจ้าอยู่ไหน เราจะเอาไม้กวาดเขา เอาไม้กวาดมาให้เขาเดี๋ยวนี้ No กูต้องการไม้กวาดกู <laughs> มีคนนั่งข้างล่างด้วย <coughs> เอาไว้เสียงหายหมดเลย มาเลยเนี่ย My blood already boiled for justice. You had no right. You had no right to the to justice. ไม่รู้มันพูดถึงอะไรนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ หาต้นไม้ <coughs> เราจะได้ sanity potion นั้นรู้สึกว่า sanity เราจะหายหมดเลย โอ้ยเสียงหายหมดเลยฮะ <coughs> ใช่ไม่ไหวไม่ไหว มึงจะแขวนเหนียที่ทำไมเนี่ย ดูสวย โอ้ยเสียงหายหมดเลยฮะโอเคห้องนี้น่าจะอยู่ได้ โอเคโอเคตรงนี้ไงห้องนี้ห้องนี้ สวัสดีจ้ะบักเขา ต้องมาหลอกกูก็ได้
โน้ตตัวนี้เขียนด้วยเลือด อย่ายุ่งกับงานวิจัยกู
กูยุ่งอะไรเนี่ย กูก็อ่านตามหน้าที่กูอะ โอ้ดูตูดสวยข้างนอกฮะ มีแจกันนะ จัดการนะประหารชีวิตมันนะ โอเคฮะจะรออยู่หน้าประตูครับให้ตูดสวยไปนะ ฮัลโหล ฮะ แย่จัง เราต้องหาทางออกไปนะฮะโอเคผมรู้จะไปทางไหน สวยอะเราจะเราจะซ่อนตัวกับตูดสวยนะฮะ เราค่อยไปอะ ห้องนี้ห้องที่มันออกมาเพราะต้องมีอะไรแน่ๆเลย มีคนนอนตายเอ้ยกุญแจว่าเลย โอเคห้องนี้จะมีอะไรศพทรยศ bitch นี่ฮะ กูไม่แคร์ไปแล้ว เออ Stable Kid กูหลอกตาย โอเคฮะก็ <laughs> ของปากของคอนะครับวันนี้ก็ไว้ปอต่อกันวิดีโอถัดไปดีกว่านะครับถ้าชอบงั้นก็กดไลค์แล้วกันนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะฮะ อ่าหรือว่าถ้าอยากติดตาม Amnesia The Dark Descent กับ Custom Cut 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 จะคัดอะไรนักนะ Custom Story อ่า The Attic หรือห้องใต้หลังคานะครับก็ Subscribe ที่ข้างบนเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันวิดีโอถัดไปนะฮะก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ